สวัสดีครับ วันนี้น้องไม้ปั้นก็จะพามาทำบัวลอยฟักทองนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนแรกนะครับ ตอนแรกก็คือเราก็จะ ปอกเปลือกฟักทองนะครับ แต่ว่าจริงๆ น้องไม้ปั้นก็ทำมาตั้งแต่ปอกเปลือกฟักทองตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่า เพิ่งเอามานึ่งวันนี้นะครับ หลังจากนึ่งฟักทองเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเตรียมแป้งนะครับ เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ แป้งข้าวเหนียว
เพราะว่าเราจะใส่อะไรด้วยครับ
ใส่ฟักทองด้วยครับ
เอาใส่ฟักทอง
เทเลยนะ
ใส่ฟักทองแล้วก็
ทำไมนะ
เอ๊บอ้าว
แป้งตรงนี้
อ้าว พอแล้วอ้าวขยำได้ไหมล่ะมันร้อนไหม เอาทับพีก็ได้เอา
นี่ครับพี่ว่า
ทำกับมือติ
พยายามก่อน
เดี๋ยวอีกสักหน่อยค่อยปั้น
เราก็จะทำให้มันเละผสมกับแป้งเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยจะมาปั้นทีหลังนะ
ขยำให้เข้ากันด้วย
ใส่แป้งด้วยนิดนึง
โอ้สงสัยทำมาเดียวแล้วล่ะลูกเอาเทใส่เลยเอาต้องทำสองเอ้ย สีโอเค เอาขยำแบบที่นี่ขยำเลย เอาวาง ใช้แป้งอะไรนะ
แป้งข้าวเหนียวครับ
พอไหมแป้งพอไหม
น่าจะพออยู่นะครับ
สงสัยจะไม่พอครับ
ไม่
อ๋อ
พอเพราะมันติดจริงๆ
ไม่พอเอาเทใส่เล ยโอเคใส่หมดเลยแล้วค่อยเอาสีขาวค่อยเทแป้งใหม่ใช่ไหม
ข้าวเช้าก็เทแป้งออกมา
อ้าวได้ผลเลยได้เลย
โอเค
มือล้างไหมนะ
ล้างครับ หลังจากที่นะครับ ว่า
นวด
นวดแป้งให้เข้ากันกับฟักทองเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะโรยนะครับ โรยแป้งใส่ถาดที่เราจะ เอาไว้ใส่ฟักทองที่ปั้น นะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่ติดถาดนะครับ
อ้าวเร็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 วที่สุดเลย
ว่านี้เนาะ
ขนาดนั้นแหละโอเคล้างเลยวางลงไปเลยเดี๋ยวมันไม่ติดกันหรอกเพราะมันไปเจอแป้ง ไปเรื่อยๆนะครับ
หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปนะครับ คลุกแป้งนะครับ คลุก
คลุกแป้งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
พอแล้ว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 
นิดนึง
พอแล้วครับเอาเลยพอแล้วบัดเอา เพื่ออะไรลูก
เพื่อที่จะไม่ให้มันติดกันนะครับ
เพื่อจะมันติดกันโอเคมาตามมาบัดนี้ขั้น
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอากะทิใส่ลงไปนะครับ ทุกคน
ใส่หมดเลย พอก็ได้พอก็ได้ให้ต้มน้ำให้เดือดพ่อเอาไว้หยอด
นิดนึง
วางไว้
เปิดเลย ใส่หมดรอด
อ้าวเสร็จแล้วทีนี้เอาน้ำใช่ไหม
ใส่หมด พอกะทิขึ้นมันนะครับเราก็จะ ใส่น้ำ นะครับใส่น้ำเปล่านะครับ พอให้มันท่วมแป้งที่เราปั้นไว้
โอเค รอให้มัน
รอให้มันเดือด
เดือด รอให้มันเดือดแล้วก็เอาแป้งลงนะคะ รออีกสักครู่น้ำเดือด
ขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ
เอาลงเลยค่อยๆเขี่ยลงมันจะไม่ได้ติดกันคนด้วย
เรา คนใส่
เอาคนข้างล่างก็คน มันจะไม่ได้ติดกัน นั่นเห็นไหมเอาลงเลย มันสีเหียทั้งคุณ เอาจับทิกอีกสักกันจับจึ๊ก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 อีก
ชัน
จับสั้นไหมลูก นี่เวลาทำเอ๊บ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 แบบนี้โอเค เห็นไหมฟักทองเอาคนคนคนเห็นไหม อ้าว เสร็จแล้วคนนะครับ โอเคให้มันสุกก่อนแล้วค่อยเอาน้ำตาล
อาจจะใส่ โอ้
เอาเกลือมาหยอดนิดนึงลูกเอาเกลือมาหยอดนิดนึง
เกลืออยู่ไหนนี่
นิดเดียว เกลือหยอดนิดนึง เอาอีกเอาสักช้อนชาหนึ่งกะช้อนชา เอาออกอีก พอทิ้งเลยมันจะเค็มไป ต่อไปเอาน้ำตาลมาแบบนี้
น้ำตาล ฟัง
น้ำตาลใส่บ้างแล้วแต่ว่ามันยังไม่หวานเท่าไหร่เอาใส่หมดเลยโอเค อ้าวเสร็จแล้วเอาไข่มา สุดท้าย เขาเรียกบัวลอยไข่หวาน
ใช่ครับ เนี่ย
เอาตอกไข่ลงเลยเดี๋ยวเอาตอกไข่ลงเลย
อ้าว ออกเลย
เดี๋ยว ตอกไข่ใส่เอาสองมือครับ
ออก
อย่าให้มันแตกนะ ไม่ให้ไข่แตกนะคะไม่ให้ไข่แตกอ้าว โอเค เอาลงเลยไม่ต้องคนนะ ลงเลย เอาลงโอเค อ้าวอีกลูกนึงอีกฟองนึง ไข่สุก เรายกทานได้เลย โอเค เสร็จแล้ว เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเอาอันนี้ไปคน ไหนล่ะ ไม้คนอยู่ไหนล่ะลูก
ไม้พาย
เออ ไม้พายอยู่ไหน เอามาคนครับ แล้วก็ชิมดู
ไข่เด็ก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยไข่ เอิบน่ะเห็นไหมมันก็จะอร่อยแล้ว นี่คือบัวลอยอะไรนะลูก
ไข่หวาน
บัวลอยไข่หวานน้องไม้ปั้น ดูมาจากโรงเรียนเสื้อยังไม่ได้ใส่เลย เอารถเอาหลีไฟลงสิลูกหลีไฟลงหลีไปทางนู้นนิดนึง หลีไปนิดนึงโอเค สุกแล้วตักทานได้เลย อร่อยอร่อยใช่ไหม
ครับ สำหรับบัวลอยไข่หวานนะครับ ก็ทานได้แล้วนะครับ
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับเสร็จแล้วครับทานได้เลยครับปิดไฟตักใส่ถ้วยทานได้เลยครับ
โอเค โอเค อันนี้เป็นคลิป ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องไม้ปั้นด้วย <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ